ปัญญาปันสุขนะคุณปู่น้อยจากนี้ไปน่าจะมีพลังมากขึ้นทีนี้แหละปัญญาของปู่น้อยก็เก่งกาจในเรื่องการพากย์เอ่ยตัวหนังเอ่ยวันนี้แหละทำให้ท่านผู้ชมเห็นโดยปัญญาของปู่น้อยคนนี้แหละตรงนี้ก็จะเป็นก้านกล้วยใช่ไหมเดี๋ยวจะมีหนังสองตัว มาปักเอาไว้
ครับ
ซึ่งถ้าเห็นก็รู้แล้วว่าเป็นตัวอะไรแต่ประเด็นคือว่า จะปิดตาแล้วให้มือคำเนี่ยสองตัวเนี้ยหาให้ถูกให้ได้ ไม่มีเวลานะ
ครับผมก็คิด
แล้วปู่คิดว่ายากไหมล่ะ
มันก็ยากอยู่
ยากเลยนะ
ยากอยู่ครับ
ยากเลยนะ
ไม่ต้องห่วง ปู่จะสู้เราก็จะพยายามเอาให้ได้ต้องเอากลับบ้านให้ได้ใช่ไหม
ใช
ใช่ไหม
่
อ๋อนี่นะ
ประสบการณ์เชิดหนังตะลุงมาเป็น10 ปีของปู่น้อย วันนี้จะช่วยให้แกคว้าของปันสุขกลับไปได้หรือไม่ไปเอาใจช่วยกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้กี่นิ้วฮะยกอยู่เห็นกี่นิ้วคิดว่ากี่นิ้วฮะ
นิ้วเดียวก็พอ
ยังไม่ได้ยกเลย
<laughs>
อ้าวนะประมาณมาเห็นจริงๆนะปู่พร้อมนะ
ครับ
สองตัวแรกคู่แรกครับมาเลยนะฮะมาเลยครับเขาจะเสียบลงไปก่อนนะฮะตอนนี้มีหนังอยู่สองตัวนะฮะท่านผู้ชมเห็นนะฮะ ตัวนี้นะฮะ คำตอบคืออย่างนี้นะครับคล้ายกันมากนะฮะคล้ายกันมากๆเลย ปู่พร้อมไหมครับ
ครับ
สองตัวนี้หาให้ได้ครับว่าตัวไหนเป็น พระรามครับ เชิญคำได้เลยครับ ตอนนี้พยายามจับด้านขวาอยู่นะฮะตอนนี้จับไปเห็นอะไรยังไงแล้วแต่หาให้เจอว่าตัวไหนคือพระรามนะครับ แล้วเราก็ไม่รู้ตรงไหนต่างกันตรงไหนด้วยเนี่ยตอนนี้จับอยู่ตัวหนึ่งแล้วนะขยับไปแล้วครับ ไปจับอีกตัวหนึ่งนะฮะ ใช้สองมือจับข้างล่างขึ้นมาเรื่อยๆครับ จริงๆแล้วพระรามนี่เขาเป็นลักษณะยังไงครับปู่ลองเล่ารวมๆให้ฟังหน่อยเนี่ยครับ
มีคันศรเป็นสัญลักษณ์ โขนก็จะสีเขียว
แล้วพระรามจะเหมือนตัวไหนมากที่สุดไหมครับ
เหมือนพระลักษณ์
โอ้เหมือนพระลักษณ์เลย
ครับ
ถ้าคนบางทีไม่รู้ก็ไม่รู้เลยว่าตัวไหนพระลักษณ์พระรามเลยใช่ไหมครับ
ไม่รู้ครับแต่นี่มันเหมือนกันจริงๆอ่ะ
อ๋อมันเหมือนกันด้วยนะ
ก็เหมือน มันเหมือนกัน
โอ้โหนี่คือระบบสัมผัสเท่านั้นนะฮะแล้วก็ว่าเหมือนกันแล้วทีนี้จะเจอความต่างยังไงแล้วเนี่ย
ได้แล้วครับ
เอาได้แล้วเหรอจับมาสองมือเลยครับทั้งสองตัวเดี๋ยวเพิ่งให้กำไว้เลยนะฮะเดี๋ยวเพิ่งวางไว้ก่อนเดี๋ยวมันหลุดเนอะเอาพระรามนะ
ครับ
เอาพระรามนะดึงอันไหนเป็นคำตอบนะ
ครับ
เอาสรุปพระรามหน่อยฮะจะเป็นตัวไหนครับ ตกแล้วนะฮะเอ้าเพราะอะไรครับ
ก็เพราะว่าพระรามถือกันศรครับ
ถือคันศร
ครับ
ฮะแล้วตัวนี้เขาถือเหรอเรารู้ได้ไงไม่เห็นนะครับ
และ ก็คำดูก็รู้แล้ว
คำดูก็รู้แล้ว
นี่อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่แต่เลือกฝั่งนู้นนะ
ครับ ครับ
เอาแน่นอนนะ
ครับพระรามอันนี้พระรามแน่นอนครับ
แน่แล้วครับเปิดตาอยู่แล้วนะครับ1 2 3เปิดครับเป็น พระราม
ใช่
โอ้โห ปู่ดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
ปู่ดีใจทุกคนตกใจมากเลยรู้ไหม
ผมจับคันศร
รู้ไหมตกใจไหมหลานตะกี้ตกใจไหมครับ
ตกใจค่ะ
ตกใจใช่ไหมครับตกใจว่าอะไรครับ
ปูดีดเมื่อกี้ค่ะ
ตกใจว่าตัวนี้มันหลุดออกมาใช่ไหม
ไม่รู้ครับ
ปู่รู้ไหมว่าตะกี้มันหลุดอันนี้มา
ไม่รู้ฮะ
มันหลุดออกมาเลยโอ้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยโอ้อ๋ออันนี้สรุปพระรามก็คือว่าตรงไหนครับตรงไหนฮะที่เราสังเกต
นี่คันศรนี่พระรามนี่คันศรนี่พระรามแล้ว
อ๋อคันศร อ๋อเป็นศรและนี่มันก็จับไปไม่เหมือนคันศรเลยครับมันเหมือนกันมากเลยนะครับ
มันเป็นพระขันเนี่ยอย่างเงี้ยผมจับ
โอ้โหแล้วใครจะไปรู้ว่าตรงนี้เป็นพระขันจับไปมันก็เป็นแบบยาวๆอย่างเดียวเลยอ่ะนี่ต้องเป็นคนที่รู้เท่านั้นเลยนะครับ
นี่ ผมสังเกตตรงนี้ยังไงเป็นติ่งคันศรเนี่ย
ทำไมครับ มีติ่งคันศรโอ้มันมีติ่งตรงนี้ออกมาแปลว่ายาวขึ้นมา
ครับ ฮะ
อันนี้ถือว่าคู่นี้ยากหรือง่าย
ยากครับ
ยากนะ
ยาก
จะมีอีกหนึ่งคู่ ยากมาก
ครับ
เก็บคู่นี้แหละครับ
โอ้โห เมื่อกี้ทำเอาเสียวไส้สุดๆเลยครับ แต่สุดท้ายปู่น้อยก็เลือกได้ถูกต้องแม่สุดยอดจริงๆ ซึ่งข้อต่อไปเนี่ยเป็นข้อตัดสินบอกได้เลยว่าเหมือนกันสุดๆ แบบนี้ปู่น้อยแกจะเลือกถูกไหมล่ะครับเนี่ย
ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ในขณะนี้จะรู้เลยว่าเหมือนกันมาก และข้อนี้ถือว่ายากมากถ้าได้นะคุณปู่น้อยจะเก่งมาก หาครับ นิลพัฒน์ครับ หลายท่านดูอยู่ที่บ้านอะไรนิลพัฒน์ คุ้นๆเลยจับเลยครับ จับให้ทั่วนะฮะ แล้วมาจับหาทางแตะมาอีกตัวหนึ่งครับ คู่นี้สุดท้ายแล้วนะฮะเอาให้ได้นะอย่าพลาดนะครับมันยากมากครับคู่นี้ ลักษณะเด่นของนิลพัฒน์คือตรงไหนครับ
เขาจะสีดำเขาเป็นศัตรูกับหนุมานอยู่
สีใช่ไหมแล้วลักษณะตัวเขาละฮะเหมือนกับหนุมานแค่ไหนครับ
เหมือนมากเหมือนทุกอย่าง
เหมือนมากเลยเหมือนมากเลย
ผิดสีเท่านั้นเอง
โอ้แล้วตอนนี้ไม่เห็นด้วยครับเพราะฉะนั้นต้องยากมาก
ลักษณะเขาจะยกขาครับ
ยกขาแล้วหนุมานจะยกไหม
หนุมานบางแบบก็ยก
ยกทุกคนอยู่แล้วแล้วลักษณะอะไรครับ
ลักษณะที่ผมแกะลักษณะเขาจะเป็น พระขัน นาบศีรษะเนี่ย
เลือกครับเอามือไปจับที่โคนไว้ก่อนนะของตัวเลยครับดึงตัวไหนเป็นคำตอบนะอย่าดึงผิดนะ
ครับ
นิลพัฒน์ครับดึงเข้ามาครับ อบเปิดตาครับ ออกมาเป็น นิลพัฒน์ โอ้โหสุดยอดเลยจุดเด่นคือตรงไหนฮะ
สอน
โอ้ตรงลูกศรนี้เหรอโอ้มันก็เลยมีตรงด้านนี้
ครับสอนจะอยู่ข้างบน ครับ
โอ้โห แล้วหลานปู่เก่งไหมครับ
เก่งค่ะ
เก่งแค่ไหนครับ
เก่งมากเลยค่ะ
เก่งมากเลยครับหลานๆมากอดปู่แล้วมาวิ่งมาเลยมากอดไว้กอดไว้มาครับมาครับ
อืม ต่อไปนี้ก็คงจะไม่อดอีกแล้วนะไปอยู่กับปู่ไปนานๆรับรองว่าปู่จะ ไม่ทอดทิ้ง จะไม่หนีไปไหน จะอยู่กับหลานจะสู้สู้สู้จนกว่าปู่จะตายจากกันนี่แหละนะ
อ้าว นี่คือความรักของปู่กับหลานนะฮะเชื่อว่าวันนี้ทั้งหมดจะเป็นพลังให้ปู่และใครจะหางานก็คณะหนังตะลุงครูน้อยนะจะได้มีพลังกายพลังใจหลานก็จะได้มีกินมีความสุขนะวันนี้มูลนิธิ Workpoint ปันสุขให้ประมาณ 100,000
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะครับเพื่อหลานๆนะเพื่อพลังของปู่น้อยคนนี้นะทุกวันอย่างนี้นะครับปัญญาปันสุขครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับดีนะ
ปู่มีพลังขึ้นไหม
ครับดีครับดีครับ
เยอะเลยนะ